ตอนนี้ที่อาจารย์เสนอไปก่อนๆแล้วก็เป็นเรื่องของบารายบาราย culture นะการทำธนาคารน้ำ นะการทำ บาราย culture เป็นการปลูกแปลงผักนะปลูกพืชปลูกผักนะที่ เป็นภูเขาน้อยประหยัดน้ำพืชงามดี นะมันจะเป็นอีกอันหนึ่ง นะอันนั้นก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็ค่อยย้ำซ้ำทวนเรื่องนั้นอีกทีหนึ่ง นะ วันนี้นี่จะนำเสนอพี่น้องในเรื่องของนาแปลงเล็กนะ นาแปลงเล็กนี่ก็เป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งหนึ่งที่จะตอบโจทย์ โดยเฉพาะจุดที่แห้งแล้ง นะจุดที่แห้งแล้งจริงๆก็ต่อยอดมาจากบาลายคัลเจอร์นี่แหละแต่จะเป็นแบบไหนล่ะถ้าตรงไหนมันน้ำท่วมเราก็ทำสูงสูงตรงไหนมัน น้ำแล้งนะมันเก็บน้ำไม่อยู่เราก็ต้องทำต่ำอย่างนี้เป็นต้นนะ มันก็คือบาลายคัลเจอร์อีกอีกลีลาหนึ่ง นะหรือ permaculture อีกลีลาหนึ่งเพียงแต่ว่าเรามีรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นว่ามันทำเล็กๆไม่ต้องทำใหญ่ นะ เรามาลองดูว่า มันมีความจำเป็นยังไงในยุคนี้ ยุคนี้มีความจำเป็นมากโดยเฉพาะตอนนี้เน้นไปในจุดที่ว่าน้ำแล้งก่อนก็แล้วกันนะจุดไหนน้ำท่วมก็แบบเดียวกันนี่แหละทำแบบเดียวกันนี่แหละแต่ยก ยก ดินให้มันสูงขึ้นเท่านั้นแหละทำแบบเดียวกันนี้ได้นะถ้าน้ำท่วมก็ยกดินให้มันสูงขึ้น นะทำการระบายน้ำออกเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยว่ากันอีกทีก็ได้ นะ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งว่าจุดที่น้ำมันท่วมเนี่ยมันจะทำยังไง นะตอนนี้ว่าด้วยน้ำแล้งก่อนก็แล้วกัน ตอนนี้ว่ากันด้วยว่าจุดที่ว่าเราน้ำแล้งอ่ะจะเอายังไงดี ตอนนี้นี่นะอุณหภูมิโดยรวมในประเทศไทยในประเทศไทยนะ อุณหภูมิโดยรวมอาจารย์ติดตามมาในช่วงนี้เนี่ยเฉลี่ยเนี่ยมันจะ ประมาณ เฉลี่ยมันอยู่ที่สามสิบถึง สี่สิบนะประมาณนี้สี่สิบสามเนี่ย นะจริงๆแล้วมันมันประมาณนี้แหละนะสามสิบเนี่ยก็พูดพูดลดไว้แล้วล่ะจริงๆมันจะประมาณสามสิบสามถึงสี่สิบสาม ในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยสามสิบสามถึงสี่สิบสามองศาเซลเซียสนะในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยหมายถึงค่าเฉลี่ยทั่วๆไปในในประเทศไทยนะเท่าที่เก็บข้อมูลเท่าที่ทำถามกันดู อุณหภูมิขนาดนี้ถือว่าเป็นความร้อนที่สูง ที่ปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารยากน้ำก็จะระเหยไปได้มากน่าจะเปลืองน้ำจะขาดน้ำ น้ำแล้งนี่จะเป็นปัญหาที่มากเลยตอนนี้ นะหลายที่หลายแห่งก็เป็นปัญหามากเลย นะ อย่างนี้เป็นต้นนะน้ำแล้ง น้ำท่วมก็เป็นปัญหาอีกแบบน้ำแล้ง นี่ก็อีกแบบหนึ่ง เอาประเด็นเรื่องน้ำแล้งนี่แหละก่อนนะ อุณหภูมิที่มันร้อนขนาดนี้อาจารย์เก็บข้อมูลจากพี่น้องที่อยู่ในพื้นราบว่าการปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารเป็นอย่างไร แต่ละท่านให้ข้อมูลเหมือนกันว่าปลูกยาก น้ำน้อย นะมีน้ำน้อยลงน้ำแล้งแล้วก็ปลูกยาก นะมีต้นที่ตายไปนี่เยอะแยะไปหมดเลย นะเพราะฉะนั้น ยากลำบากมากเลยเหมือนกันถ้าเราไม่มีความรู้ ว่าเราจะจัดการอย่างไร นะ อันเนี้ย เพราะว่าอะไรเพราะว่าการรดน้ำธรรมดาทั่วไปนี่เอาแบบสปริงเกอร์ถ้าแบบยิ่งแบบสปริงเกอร์นะ รดนี่เหมือนไม่ได้รดเลยมันไปไหนหมดก็ไม่รู้น้ำมันนะ มันไปไหนก็ไม่รู้นะ มันกระจายระเหยไปไหนก็ไม่รู้จริงๆมันความร้อนความร้อนของอากาศนะมันเผาน้ำที่พอสปริงเกอร์พ่นมามันก็ถูกความร้อนเผาระเหยไปเลย มันก็เลยพืชก็แทบจะไม่ได้กินเลย แม้มันลงไปแตะใบพืชมันยังไม่ได้ดูดซึมได้ ยังไม่ทันได้ดูดซึมเลยใช่ไหม กำลังจะดูดซึมมันเป็นฝอยๆด้วยมันละเอียดละเอียดด้วยนะ พอมันแตกแบบนี้เนี่ยมันแตกฝอยละเอียดเดียดถามว่า เวลาเจอความร้อนเนี่ยมันมันกลายเป็นไอน้ำได้ง่ายไหม ง่าย เพราะการรดแบบสปริงเกอร์ในอากาศร้อนๆเนี่ยนะ จะไม่ค่อย work เท่าไหร่ นะจะไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าไหร่เพราะว่ามัน มันกระจายตั้งแต่มันพุ่งออกมาแล้วแล้วมันตกลงมาอีกมันก็มันก็ยังไม่ได้รวมกันได้มากก็ถูกความร้อนเผาตลอดเวลามันก็เลย น้ำมันจะ ระเหยไปเยอะเหมือนกัน ยกเว้นในที่ที่มีน้ำมากก็แล้วไป นะที่ไหนที่น้ำไม่มากนักนี่ ใช้สปริงเกอร์นี่ลำบากตอนนี้จุกเลยเหมือนกัน นะเพราะมันจะระเหยลดไปเท่าไหร่มันก็ไม่ชุ่มไม่ชื้นมันประหลาดประหลาด นะแป๊บเดียวมันก็หาย อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นก็จะต้องดูนะว่าเออแต่ละที่แต่ละแห่งนะมันต้องใช้อะไรมันถึงจะเหมาะ สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเออยืนรถนี่พอเขายังชั่วบ้างยืนรถแต่ก็เสียเวลาเหมือนกัน <laughs> ก็ได้นะจะยืนรถน้ำเอาก็ได้หรือสปริงเกอร์ยังใช้ได้อยู่ก็ใช้ไปนะตรงไหนใช้ได้ก็ใช้ไป ตรงไหนที่ยังใช้ได้อยู่ก็ใช้ไป ตรงไหนที่มันใช้แล้วมันมีปัญหาว่าน้ำมันไม่พอน้ำมันไม่ดูดซึมลงดินมันระเหยไปก่อนนี่ก็จะต้องปรับปรุงแก้ไข เรื่องน้ำนี่ก็เป็นปัญหามากเลยตอนนี้ก็ขาดแคลนจริงๆแล้วก็ แม้แต่เอาไปรดนี่มันก็ไม่ค่อยจะชุ่มจะชื้นเท่าไหร่ เราก็เลยนะค้นคิดกัน นะทั้งอาจารย์ทั้งจิตอาสาเรานะ อาจารย์บางอาจารย์อำนวยบ้างนะ หลายท่านก็ช่วยกันคิดช่วยกันทำ นะ เออพอดีอาจารย์กับอาจารย์อำนวยคิดตรงกัน <laughs> ทำตรงกันทำคนละที่นะมาคุยกันเลยเออประหลาดในเวลาไล่เลี่ยกันก็คิดตรงกันเจอปัญหาเหมือนกันเนี่ยเจอปัญหาเหมือนกันหาทางแก้เหมือนกันแล้วก็เออคิดออกเหมือนกันเลยอันเดียวกัน แล้วก็มาพูดมาคุยกันก็เลย ดี นะก็เลยได้เป็นแนวคิดที่ตรงกันแล้วเราก็ทดลองแก้ปัญหาแล้วมันสำเร็จจริงๆมันได้ผล นะมันก็ได้ผลดี อย่างนี้เป็นต้นนะ ก็ช่วยกันนะหลายๆท่านก็เอาท่านใดมีประสบการณ์ก็ช่วยกันพี่น้องเราก็ช่วยกันคิดช่วยกันทำเหมือนกันนะพอพวกเราจุดประกายไปพี่น้องเราก็ช่วยกันคิดช่วยกันทำว่าจะทำยังไงยังไงกันบ้างนะ กลายเป็นว่าการทำนาแปลงเล็กแล้วก็การไขน้ำเข้าไขน้ำออกเนี่ยกลายเป็น เป็นเป็นวิธีการที่มีประสิทธิภาพในการปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารให้ให้ดีโดยเฉพาะในจุดที่มีความแล้งน้ำนะ ในจุดที่แห้งแล้งส่วนในจุดที่มันมีน้ำมากอยู่แล้วนี่ก็ มันก็ทำอีกแบบนึง นะมันจะเป็นไปอีกแบบนึงจะทำอีกแบบนึง นะอันนั้นก็ทำให้มันสูงน้ำมันท่วมมันก็ทำให้มันสูง นะจริงๆเวลาน้ำท่วมเนี่ยส่วนหนึ่งก็ทำให้มันสูงแล้วก็ต้องขุดหลุมไว้ข้างๆบางทีไม่ต้องไปทำให้มันสูงก็ได้ไปแค่ไปขุด บ่อเปิดไว้ไปไปขุดหลุมไว้ข้างๆเท่านั้นแหละใหญ่ๆหน่อยขุดหลุมมาใหญ่หน่อยเท่านั้นแหละน้ำก็จะวิ่งไปตรงหลุมนะ ถ้าไอ้ข้างไอ้จุดที่มันท่วมนะมันแห้งก็แล้วไป นะมันแห้งก็ปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารเลยถ้ามันไม่พอเราเราขุดหลุมให้ใหญ่มากพอถ้ามันยังไม่พออยู่อีกก็ค่อยยกระดับความสูงขึ้นไป นะอย่างนี้เป็นต้น นะ พูดถึงนาแปลงเล็กที่แก้ปัญหาได้นี่นะ เดี๋ยวจะให้พี่น้องได้เห็น นะวิธีการต่างๆอ่านี่จะทีมสื่อก็ นะเซิร์ชภาพต่างๆนะชักจะทันการบ้างแล้ว นะ <laughs> ภาพชักจะทันการนะเขาถามกันนะ นะอ้าวดีดีทางสื่อก็ช่วยเสิร์ชภาพนี่นาแปลงเล็กทั้งนั้นเลยนะเนี่ยนาแปลงเล็กที่สามารถจะปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารได้เจริญงอกงามได้ดีมันมีเทคนิคของเขาอยู่เหมือนกันนะ ก็มีเทคนิคของเขา นะ เดี๋ยวอาจารย์จะค่อยบอกวิธีไปว่าทำยังไงบ้าง นะ เดี๋ยวไปดูที่นะ ไปดูที่วิธีการทำนา จะตั้งชื่ออะไรเขาก็ยังตั้งไม่ออกนะยังไม่ได้ตั้งชื่อเขาเท่าไหร่หรอกนาแปลงเล็กแปลงน้อยนี่แหละนะ <laughs> นะ อาจารย์อำนวยตั้งชื่ออะไรนะอ่า อะไร นานาน้อยในป่าใหญ่เหรอ ฮะ นาเล็กในป่าใหญ่อ๋อ ฮะฮะ <laughs> เขาไปในสวนไม่ใช่ในป่าใหญ่ในสวนในสวนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะ เออก็อ้าวตั้งชื่อกันไป นะตั้งแบบไหนก็ได้ขอให้เข้าใจนะดีก็อ้าวตั้งชื่อกันไป นะ เรามาดูนะที่เราทดลองอาจารย์ให้เห็นที่เราทดลองนะ เราทดลองในนาแปลงเล็กแปลงน้อยจะเรียกว่าอะไรก็ได้กสิกรรมไร้สารพิษแบบนาแปลงน้อย มันจะแก้ปัญหาได้หลายปัญหาเลยนะ มันปัญหาหลายอย่างพี่น้องเปรียบเทียบเลยนะมันจะแก้ปัญหาได้เยอะเรามาดูวิธีการก่อนกันละกันแล้วก็พูดถึงการแก้ปัญหาต่างๆมันจะ วิธีการต่างๆมันจะช่วยแก้ปัญหาไปไปอยู่ในตัวของมันนะ อันเนี้ยนะ เนี่ยนาแปลงเล็กแปลงน้อยเนี่ยนะเราขุดนาแปลงเล็กๆๆๆๆไปเรื่อยๆนะเนี่ยอาจารย์บอกวิธีแก้น้ำท่วมก่อนเนี่ยภาพมันมาพอดีเลยเนี่ยนะภาพมาเนี่ยแปลงนาของเรานี่น้ำมันแฉะมันท่วมนะน้ำแฉะน้ำท่วมแล้วก็ นะน้ำมันขัง น้ำขังแฉะนั่นแหละปลูกพืชปลูกพืชไม่ขึ้นปลูกพืชปลูกพืชไม่ขึ้นอ่ะ นะแปลงนาเนี่ย นะ ภาษาภาษาอีสานเขาเรียกว่าน้ำหึ่ม น้ำหึ่ม นะ น้ำหึ่ม <laughs> นะอ้าวภาษาอีสานวรรคำ น้ำหึ่ม ว่าวให้มันคือเด้ นะ นะ คนไทยมาพูดกับน้ำหึมเหมือนเดิมมาแล้วนะ น้ำหึม น้ำหึม น้ำมันหึมนะ มันมันมันชุ่มชื้นมันซึมมันหึมมันชุ่มชื้นอยู่ในนั่นแหละนะ ตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากเลยนะว่าที่นี่เราเราได้ปลูกพืชกันมาแล้วเนี่ยมันปลูกไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เพราะว่าเพราะว่ามันน้ำหึมนะ น้ำมัน <laughs> น้ำมันขังเฉอะแฉะแล้วแล้วมันก็เหมือนเป็นตาน้ำเลยเป็นเป็นเหมือนน้ำคลำเลย นะมันปลูกลำบาก นะเวลาน้ำมาเนี่ยมันน้ำมันเยอะอยู่ตรงนี้ เราใช้วิธีไปขุดแต่มาเนี่ยเราก็ขุดหลุม นะขุดบ่อเปิดขุดหลุมนี่แหละนะเนี่ยตรงด้านนี้จะเห็นว่ามันจะมีบ่อน้ำเล็กๆนี่นะจะเรียกอะไรก็ได้นี่หลุมหลุมนี่แหละบ่อน้ำเล็กๆนี่แหละนะเท่าที่เรามีพื้นที่ นะ พอเราขุดบ่อน้ำเล็กๆตรงนี้เนี่ย นะ อ่าเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวไม่เป็นไรดูดูหลุมนี้ก่อนนะ เนี่ยพอเราขุดหลุมตรงนี้แต่ก่อนมันมันน้ำกระจายไปทั่วใช่ไหมข้างบนในน้ำอะไรก็กระจายไปทั่วพอเราขุดหลุมตรงนี้นะ น้ำพวกนี้เนี่ยวิ่งมานี่หมดเลยนะมาอยู่หลุมนี่เลย เพราะมันไม่มีช่องว่างไงธรรมดาของน้ำเนี่ย ธรรมดาธรรมชาติของน้ำเนี่ยนะ ถ้ามันมีช่องว่างที่ไหนเขาจะไปที่นั่น เพราะว่าน้ำเนี่ยเป็นของไหล น้ำเป็นของไหล ของไหลนี่ถ้ามันมีช่องว่างมันวิ่งไปตามช่องว่างเลยตามอากาศเลย นะอย่างนี้เป็นต้นสมมติเรามีกะละมังใช่ไหมเนี่ยสมมติว่า บ่อน้ำนี่เป็นกะละมังเนี่ยถ้าเราตักน้ำขึ้นนี่นะตักขึ้นขันหนึ่งตรงน้ำตรงนี้ก็ได้เอาอย่างนี้เลยเนี่ยตรงบ่อน้ำนี่นะถ้าเราเอาถังไปตักน้ำขึ้นถังหนึ่งตักขึ้นมาปุ๊บนี่มันมีช่องว่างปุ๊บมันจะไหลเข้าหากันเลย ตักขึ้นปุ๊บมันมีช่องว่างมันก็ไหลเข้าหากันเลยนี่คือธรรมชาติของน้ำ เพราะฉะนั้นถ้าเราขุดหลุมตรงเนี้ยแต่ก่อนไม่ได้ขุดหลุมเนี่ยน้ำมันค้างพอเราขุดหลุมนะ แป๊บเดียวเลยน้ำที่ค้างๆอยู่ทางนี้นี่แห้งไปเลย แห้งไปเลยนี่ที่เห็นเห็นน้ำนี่เราสูบใส่ใหม่นะเนี่ยเพราะมันแห้งมันมาทางนี้หมดแล้ว <laughs> เราก็เลยเปิดน้ำใส่ใหม่ นะเปิดน้ำใส่ปุ๋ยมาด้วยเลยนะหรือจะเอาน้ำจากเดิมนี่เวียนไปทำปุ๋ยก็ได้แต่พอดีเรามีแปลงนาของเราแปลงลุ่มด้านล่างมาอีกแปลงหนึ่งเราก็เลยอาศัยน้ำตรงนี้เปิดมาข้างล่างอีกทีหนึ่ง นะอย่างนี้เป็นต้นนะก็เปิดจากที่สูงมาที่ต่ำเพราะฉะนั้นวิธีการแก้นี่แทนที่มันแก้ได้สองวิธี วิธีหนึ่งก็เอาดินมาถมเนี่ยให้มันสูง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  ซึ่งวิธีนี้จะใช้งบประมาณมาก ใช้งบประมาณมากแล้วก็กว่าจะไปหาดินได้หารถหาอะไรอะไรแล้วกว่าจะถมสูงนี่โอ้ยยากลำบาก นะ เพราะวิธีที่ใช้งบประมาณน้อยใช้แรงงานทุนรอนน้อยก็ขุดหลุม อ่าโดยเฉพาะด้านด้านที่มันลุ่มนะขุดหลุมไปเลย นะแล้วน้ำมันจะมีช่องว่างตรงหลุมมันจะวิ่งไปแล้วน้ำจะแห้ง โดยวิธีการนี้เราทดลองมาหลายที่แล้วนะได้ผล จากถนนที่มันเฉอะแฉะเราก็ไปขุดหลุมข้างๆตอนนั้นแหละเดี๋ยวถนนก็จะหายให้ความเฉอะแฉะจะลดลงอย่างนี้เป็นต้นนะที่ไหนที่มันเฉอะแฉะเฉอะแฉะเราลองไปขุดหลุมใกล้ๆนั่นแหละนะ มีพี่น้องเราปลูกมะละกอแล้วก็น้ำน้ำน้ำหึ่มนะ นะน้ำมันไปเฉอะแฉะตรงมะละกอนะไม่รู้จะแก้ยังไงจะไปถมมันขึ้นก็โอ้กว่าจะหาดินมาถมอะไรก็จะลำบากอีกถมแล้วมันจะรอดไม่รอดยังไม่รู้นะก็เลยไปขุดหลุมอยู่ใกล้ๆพอเริ่มขุดหลุมเท่านั้นแหละน้ำที่มันท่วมมะละกอนะมันก็ไหลลงมาข้างล่างนั่นแหละไหลมาที่หลุมนั้นตกลงน้ำก็เลยเลิกท่วมมะละกอมะละกอก็เลยงามอย่างนี้เป็นต้นนะ นี่ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรการแก้ปัญหาแบบง่ายๆนะแทนที่จะต้องลงทุนมากก็ไม่ต้องลงทุนมากนะเป็นการแก้ปัญหาแบบง่ายๆลงทุนน้อยได้ผลเร็ว นะซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่แก้ปัญหาแบบนี้หรอกถ้าน้ำท่วมที่ไหนก็ถมดินให้สูงขึ้นน้ำท่วมที่ไหนก็ถมดินให้สูงขึ้นใช่ไหม ใครจะไปคิดออกว่าน้ำท่วมขุดดินให้มันต่ำลง น้ำท่วมแล้วขุดดินให้มันต่ำลง <laughs> นี่เป็นการแก้ปัญหาน้ำท่วมอย่างอย่างมหัศจรรย์ <laughs> นะมันท่วมที่ไหนขุดมันต่ำลงไปอีกมันท่วมที่ไหนขุดมันต่ำลงไปอีก <laughs> นะพอเราขุดมันต่ำลงไปอีกมันก็แก้ปัญหาน้ำท่วมได้นะ โอเค โอ้นี่แต่ใครไม่เคยเห็นตัวลักนะจะมาดูก็ได้นะนี่ตัวลักนะนี่หน่วยจับจะมาจับก็ได้นะเนี่ยเออนะ เนี่ยเนี่ยมาจับได้เลยนะเนี่ยแถวเนี่ยตัวลักอืม เออมาจับเราจะได้ออกทีวีด้วยนะเนี่ยได้มาจับตรงนี้เนี่ยนะเอ้า เราทักเขาเลยหายเลยไปไหนเราก็ไม่รู้เมื่อกี้ โอ้โหเขา เขารู้ว่าเราไม่ได้จับเขาเขารู้ว่ากำลังกำพูดอยู่เขาว่าบินล่อนไปล่อนมาแถวหน้าอาจารย์นี่แล้ววับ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  นะแต่พอเราเตรียมจับเขาเท่านั้นแหละนะเขาหายไปไหนก็ไม่รู้นะ อ่าเอามาไว้ก็ได้เดี๋ยวจะอ่าเอามาเดี๋ยวจับให้ให้ดูเลยนะให้ชาวบ้านดูเลยนะ ตัวลักนี่อุปกรณ์จับตัวลักนะตัวลักโอ้โหกัดเจ็บหน้าดูเลย <laughs> นะมันเหมือนยุงยุงตัวใหญ่ๆนะมันมันเหมือนยุงเหมือนแมลงวันยังไงไม่รู้นะกึ่งยุงกึ่งแมลงวัน นะเนี่ยนั่นนะกึ่งยุงกึ่งแมลงวันโอ้ถ้าได้ ปากมันถ้าได้เสียปึ๊กเข้าไปเนี่ยนะโอ้ มันเป็นพิษมันจะคันแล้วก็บวม นะคันมากบวมมากแต่มันแก้ปัญหาไม่ยากหรอกนะมันคันมันบวมเหมือนจะแก้ยากนะถ้าเราเอาเอากาบกล้วยมาใส่นะเอากาบกล้วยแล้วก็ เอากาบกล้วยมาแล้วก็ไปตัดเอาข้างในเขานะนะเอาเอาตัวชุ่มๆเขานะเอากาบกล้วยมาปุ๊บแล้วก็ ผ่าผ่าเอาตัวชุ่มๆเขา มาถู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 แล้วก็พันพันพันไว้เดี๋ยวก็เบาแล้ว นะอาการคันอาการอักเสบมันจะเบา ยุบไปอย่างมหัศจรรย์เลยมันแพ้ทางกันนะมันแพ้ทางกัน โอเค เนี่ยเห็นไหมเราถือนี่มาหายเลย <laughs> เราจับเขาเพราะเราไม่ฆ่าเขาไงจับแล้วก็ไปปล่อยไกลๆนู่นนี่ในป่าลึกๆนู่นแหละนะ จับแล้วไปปล่อยในป่าลึกๆ <laughs> นะนี่ก็เป็นเพื่อนฝูงเรานะอีก ยี่ห้อหนึ่งนะ ก่อนหน้านี้ในเหลือบนะตอนนี้ลักก่อนหน้านี้ในเหลือบโอ้นะ <laughs> เหลือบในตัวล่มท่มเลยตัวใหญ่ๆนะมาเวลาเราประชุมกันเขาก็มาพอเราจับจับจับไปหายเหลือน้อยเหลือน้อยละน้อยเราจับจับหายฮะ เอาก่อนหน้านี้ทากก่อนหน้านี้ทากเออหากทากก็ ตัวตัวเหมือนปลิงเล็กๆนะเออเหมือนทากทากก็จะเป็น เหมือน หนังกระติกเล็กๆยืดยางฮะเหมือนอะไร ยางยืดแต่เหมือนยางยืดนั่นแหละนะ <laughs> เหมือนยางยืดนะ ทาก เดี๋ยวเดี๋ยววางอาวุธไว้กัน นะเขาให้วางศาสตราอาวุธ <laughs> เออ เออ นะก็นะแต่ก่อนหน้านี้มันก็จะมีทากพอเราทำความสะอาดไปคนมาอยู่เขาก็ไปไกลไปเรื่อยนะทากก็เข้าป่าเข้าดงไปเรื่อยของเขาเขาเข้าป่าเข้าดงไปเรื่อยแต่ไปในป่าลึกๆก็เจอทากเหมือนกันนะเออจะไปเจอถ้าอยากเจอเพื่อนฝูงอ่าเพื่อนฝูงเรานะทากเพื่อนฝูงก็ไปนู่นแหละนะอันอันนี้เหลือบอันนี้เหลือบอันนี้เหลือบอืม เหลือบนี่ก็อยู่อยู่ไกลลึกๆทุกอย่างอยู่ไกลลึกๆทั้งนั้นแหละแต่ตอนนี้เขามาเยี่ยมมายามเราบ้างนะเพราะว่าเอ่อ <laughs> เรามาอยู่ที่นี่เขาก็มาทักทายกันนะมาทักทายเราก็จับเข้าไปส่งป่าลึกๆเหมือนเดิม <laughs> จับส่งกลับไปเบาไปเยอะเลยตัวตัวเหลือบเมื่อกี้ตัวเหลือบตัวเริ่มเทิมเนี่ยจับโอ้ได้เยอะเลยเราช่วยกันจับช่วยกันจับช่วยกันจับแล้วก็เอาไปปล่อยนะ เอเดก็ไฟเดือนห้า <laughs> ไฟเดือนห้าไม่ได้มากินคนหรอกนะมากินพืชเราโอ้โหโกรนไปหมดเลย จับไปเป็นหมื่นๆตัวละนะไฟเดือนห้าเนี่ยอ่าอันนี้ทากอันนี้ทากนะ อันนี้ทาก นะทากนี่เขาก็ดูดเลือดเหมือนกันนะนี่ทาก นะมีตัวเล็กตัวใหญ่นะพร้อมกระโดด <laughs> นะเวลาเข้าไปในป่านะก็จะชูคอแล้วนะอ๋อ <laughs> พร้อมกระโดดใส่แล้ว เล็ง เป็นเสาโทรเลขเตรียมกระโดดใส่จึ๊ก <laughs> เราก็ต้องใส่ชุดเนี่ยมันเรียบร้อยถ้าเราเข้าป่าแต่ถ้าเราอยู่โล่งๆโล่งๆอย่างเงี้ยน้อยไม่ไม่ค่อยจะมี บางครั้งไม่มีบางครั้งก็มีก็นิดเดียว แต่วิธีแก้ทากก็ไม่ยากอะไรหรอกนะวิธีอันนั้นน่ะก็แค่เขาเขากัดเราเราก็แค่เอามือหมุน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 ตัวเขาหมุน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 เดี๋ยวเขาก็หลุดหลุดก็ โยนทิ้งไป นะก็เท่านั้นนะ นะถ้ามันคันมันอักเสบก็ใส่พวกเย็นๆนี่แหละทา นะแต่ถ้าเอาน้ำมันเขียวทาเนี่ยโอ้มันอาจจะโหดกับเขาซะหน่อยนะเขาว่าเอาน้ำมันเขียวทานี่ตายเลยทากตายเลย มันก็จะโหดกับเขามากไปหน่อย นี่ไงนี่ไงโอ้นี่ดูดพวกเราเลยนั่นเนี่ยต้องใส่จากพวกเราหรือจากใครก็ไม่รู้ หรือว่าไปถ่ายมาจากไหนอ๋อจากคนอื่นเขาอ่ะอ๋อ เนี่ยทากเวลาดูดไปเขาก็โตโตไป นะ นะหมุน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 เขาก็หลุดถ้าไปดึงเนี่ยไม่ได้นะดึงมันจะดูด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 แล้วบาดเจ็บตอนหมุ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 นเขาก็ตกใจเหมือนกันกลัวคนทำร้ายเขาไม่ใช่อะไรหรอกที่เราหมุนหมุนเนี่ยที่ทำไมเขาหลุดรู้ไหมเขาก็กลัวเหมือนกันเฮ้ยเฮ้ยจะทำอะไรเราวะ ทำอะไรเราวะเฮ้ยมาหมุนเรายังจะทำอะไรเราวะมันก็มันก็จะกลัวกลัวกลัวไงเราก็หมุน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 เขาก็กลัวสินะ <laughs> ถ้ามันก็กลัวเราหมุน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 ไปเนี่ยเขาจะกลัวเขากลัวเราเขาก็รีบหลุดเลยอีกสักพักเขาก็หลุดแล้วเขากลัวเราเหมือนกันนะเขาก็กลัวเราเหมือนกัน นะก็หลุดไปนะอย่างนี้เป็นต้น <laughs> เออนี่เราทัก นะอ่ามีตัวเล็กตัวใหญ่ก็ว่ากันไป นะ โอเค นะอ้าวก็รายการ Safari World นะ <laughs> ซาฟารีเวิลด์แถมหน่อยอ่านี่ <laughs> อันนี้อะไรเอ่ย อ่าไฟเดือนห้าอันนี้ไฟเดือนห้าไม่ไม่กัดคนไม่ทำร้ายคนแต่ไปจับเขาก็ร้อนบ้างร้อนมือบ้างเหมือนกันใส่ถุงมือแล้วไปจับได้ นะไฟเดือนห้ามากินพืชพันธุ์ธัญญาหารเราและอันนี้กินใบพืชชอบกินใบพืช นะไฟเดือนห้า นะอันนี้เราก็จับเขาออกเท่านั้นเองนะไฟเดือนห้าก็จับออกไป นะ <laughs> โอเค นะเจอพิษของสิ่งเหล่านี้ก็ใช้พวกฤทธิ์เย็นใช้หยวกกล้วยใช้ปัสสาวะหลายท่านก็เอาอยู่เลยหยวกกล้วยบ้างปัสสาวะบ้างเอาอยู่ นะหรือพืชอื่นๆเสลดพังพรบ้างอะไรบ้างนะหลายอย่างใครถูกกับอะไรก็ใช้ไปพวกฤทธิ์เย็นทั้งหลาย นะก็เอาอยู่ นะ อ้าวนะพูดถึงอันนี้แล้วเขาเลยแม่ไปซะแล้ว ตัวลักไปซะแล้วนะมาต่อละงั้นกลับมานะ <laughs> รายการเราก็ไปได้ทุกเรื่องแหละนะ <laughs> ทุกบรรยากาศรายงานความจริง <laughs> ไปได้ทุกเรื่องที่จะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตนะ เมื่อกี้เราพูดไปถึงไหนแล้วล่ะ พูดถึงเรื่องน้ำเนาะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องน้ำ พูดถึงเรื่องน้ำ การจัดการน้ำ ว่าถ้ามันน้ำท่วมที่ไหนที่ไหนนี่เราไปขุดที่ที่มันลุ่มตรงนั้นแหละให้มันให้มันเป็น เป็นหลุมหน่อยน้ำจะวิ่งไปตรงนั้นแหละนะ น้ำมันจะวิ่งไปตรงนั้น นะถ้ามันมีน้ำที่เรียกว่า ขัง ขังค้าง แฉะค้างเลยนี่เราไปขุดตรงที่ลุ่มกว่านั้นเปิดขึ้นไปนี่มันจะน้ำจะวิ่งไปตรงนั้นแล้วตรงที่แฉะค้างนั้นก็จะมันจะเบาลงน้ำจะเบาลงจะน้อยลงอย่างนี้เป็นต้น นะ ส่วนว่ากันไม่ให้มันมาถึงสมมุติเราเราเรากันไม่ให้น้ำนี้เข้ามาเราไปขุดหลุมดักไว้นะไปขุดหลุมดักไว้ได้ อ่าได้ละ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  ได้ละ ได้ละ <laughs> ทุกบรรยากาศรายงานความจริง สาธิตการจับ การจับตัวลักจับได้พอดีเลย คือมันมาลักเลือดเราอะนะลักขโมย มาลักเลือดเราจับได้พอดีเลยนะวันนี้จับได้สี่ห้าตัวแล้วตัวลัก ได้เบาลงไป โอเค เอาละทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวดูภาพไปหน่อยเนาะดูภาพให้ดูภาพไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ เดี๋ยวจะดูว่าเวลาเราทำนาแปลงน้อยเนี่ยเราทำไงบ้างนะ นะเนี่ยผลผลิตมันไม่เบานะนี่ผลผลิตตัวโอ้ยงามเมื่อเช้านี่ไปดูอีกงามอีกนะนะ นะใช้ได้ใช้ได้นะใช้ได้อยู่ นะนาแปลงน้อยเรานาผักบุ้งบ้างนาอะไรบ้างนะ ทำเงี้ยนานาแปลงน้อยของเราอ้าวว่าไปเรื่องของวิธีทำเขาเนาะ วิธีทำนาแปลงน้อยมันก็ไม่ยากหรอกนะ ทำนาแปลงเล็กๆไปนี่เรา อันดับแรกเอาทำนาให้มันได้ก่อนแล้ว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 ค่อยมาดูวิธีเอาน้ำเข้านะ นี่เราทำนาแปลงเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับนาแปลงเล็กๆอย่างเงี้ยเนี่ย เราก็ขุดไปนะขุดอันดับแรกก็ขุดให้มันเรียบไปก่อนก็ได้ ขุดให้มันเรียบเหมือนที่พี่น้องเราช่วยกันขุดนั่นแหละนะขุดให้มันเรียบร้อยไปก่อนเรามาดูตรงนี้กันก็แล้วกัน นี่นี่ก็ขุดให้มัน เรียบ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 ไปอย่างเงี้ยนะนี่แหละนะ ก็ขุดนานเนี่ยแล้วขุดให้มันมีคันขึ้นมาเดินได้ประมาณ หนึ่งคูณหนึ่งฟุตหนึ่งคูณหนึ่งเมตรสองคูณสองเมตรก็ตามแรงของเรานะขอให้ทำไปเถอะนะแล้วเราจะมีปัญญาเองเราจะมีปัญญาว่าว่า แรงของเรามันเหมาะขนาดไหน นะแล้วก็ขุดทำหลุมไปนะอันดับแรกนี่เราขุดทำหลุมไปก่อนทำนาไปนะทำนาไปเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเอาน้ำเข้าเดี๋ยวเรามีเทคนิคอีกทีหนึ่ง นะพอเรา